แน่ใจนะเลือกอันไหนให้เลือกอีกทีนึง
เอาค้อนไหมค้อนทุบประตูแตกเลยไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้นะคะนัชชาจะมาเป็นนักล่าสมบัติ
อ้าวไม่รู้อ่ะ
นักล่าสมบัติเลยนะเออเขารู้เพราะอะไร
นักล่าสมบัติ
เพราะว่าเมื่อกี้มีการบอกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปล่าสมบัติกัน
ล่าสมบัติคืออะไรคะ
ล่าสมบัติคืออะไร
หนูรู้จักคำว่าล่าสมบัติไหมนะชา
เงินก็คืออยู่ในกล่อง
เฮ้ยไม่รู้อ่ะ
เงินในกล่องสมบัติไงเขารู้เยอะนะ
มันในกล่อง
อย่าไปดูถูกเขานะ เขารู้ทุกสิ่งอย่าง
อ่าวันนี้จะให้หนูไปตามล่าหากล่องสมบัติเอากล่องสมบัติเขา
กล่องสมบัติ
กล่องสมบัติ
ดูก่อนค่ะ
หน้าตาเป็นแบบนี
หน้าตาแบบนี้
ไห้นคะ
นะคะ
จะหา กล่องสมบัติหน้าตาแบบนี้ค่ะ
ใช่ในเนี้ยมันจะมีสมบัติอยู่ โอเคไหม
แล้วก็เป็นเงิน
มีเงินมีเงิน
อ่า
เออ
เดี๋ยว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 
ยังยังยัง
มันมีรายละเอียดไม่ใช่วิ่งไปตามหา
เย็นเย็นเย็นใช่ใช่ ไม่ใช่แค่นี้
ก่อนที่จะเข้าไปตามหากล่องสมบัติอยู่ในห้องนอนพี่พิมพ์
กล่องสมบัติอยู่ที่ไหนคะ
ถ้าก่อนแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นได้
ใช่
เราต้องตะลุยด่าน
ตะลุยด่าน
กติกาแรกเลยนี่นะชาตัวหนูต้องติดกับพี่พิมพ์ตลอดเวลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวหนูต้องติดกับพี่พิมพ์
ห้ามหนีไปนะ
เออ
อ่า
อ่ะแต่ละด่านเนี่ยก็จะเป็นการเขาเรียกว่ามีอุปสรรคขวากหนามหรือ
ใช่หรือมีภารกิจให้ทำ
มีภารกิจซึ่งจะมีตัวช่วยให้อ่ะมันจะมีแบบเลือกถูกกับเลือกผิด
ถ้าเลือกผิดก็จะโดนแป้งเทใส่หัวนะคะ
แป้ง โรยหัว แต่ถ้าเกิดว่าถูกก็ถูกก็ได้ผ่านไป
จะลงเท จะโดนลงโทษเอาแป้งไทยใส่หัวเต็มหน้าเลย
หนูอยากโดนลงโทษเหรอ
ไม่ไม่ใช่หนูอยากหาของดี
อ๋อ
เออโอเคโอเคโอเค
เริ่มเลยเราจะมีจับเวลาด้วยนะคะ
อ่ะครบถ้วนยังครบถ้วนยัง
มีเวลาด้วย
อ่ะ
การจับเวลาด้วยนะคะ
เวลาด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรามีอยู่กี่ด่าน
หกด่าน
หกด่านเราจะให้เวลาณชาเนี่ย
สิบนาที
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 คิดว่าเหลือเฟือนะอ่ะพร้อมแล้วยืนขึ้น
พร้อมยังมาเยอะเลย
แล้วต้อง อ่ะ
อ่าพร้อมยัง
จะเริ่มแล้วนะ
อ่ะ
จับเวลานะ
หนึ่ง สองสามจับเวลา
จับเวลา
ด่านแรกเลยค่ะ
ด่านแรกคือด่านมนุษย์ด่านมนุษย์
ด่านมนุษย์ก็คือป้ากวางเนี่ยเขากำลังโมโหอยู่เขาจะไม่ให้หนูไปไหนทั้งนั้นถ้าเกิดว่าหนูอยากไปหาสมบัติอยากได้เงินหนู
อืม
ต้องผ่าน
จะต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้
โดยการ
เราจะมีของมาให้นัชชาสองอย่างระหว่างปืนยิงป้ากวางกับช็อกโกแลตให้ป้ากวางกินเอาอันไหนดีนัชชา
เอาช็อกโกแลตดีกว่า
เอาช็อกโกแลตเหรอแน่ใจเหรอ
ทำไมอ่ะทำไมฮะเอาปืนที่เอาปืนยิงป้ากวางนี่สลบไปเลยไง
ทำไมอ่ะ อือ
ฮะเอาไหม
แต่ช็อกโกแลต
เอาเอาเอา
ทำไมเชื่อคนง่ายแบบเนี้ย
อย่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาอะไรให้ได้อีกทีนึง
เอา เอาปืนหรือช็อกโกแลต
เอาปืน
เพราะอะไรคะ
ปืนเหรอทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันดีกว่า
อ่ะยิงเล
อ้าวเอายิงเลยยิงเลยกดยิงกดยิง
ย อ่ะ เลือกผิดค่ะ
เรื่องผิดที่ถูกต้องจะต้อง
ต้องให้
ให้ช็อกโกแลตแล้วป้ากวางก็กินอร่อยแล้วป้ากวางก็บอกว่านัชชาไปได
ช็อกโกแลต มีความสุขป้ากวางก็บอกให้นัชชาไปได้
้
นัชชารู้ไหมว่าทำไมปืนยิงผิดเพราะว่าถ้าเกิดเรายิงเนี่ยเป็นการทำร้ายร่างกายคนอื่นเอ้ยร่างกายคนอื่นถ้าเราทำร้ายร่างกายคนอื่นเนี่ย ผิดกฎหมายนะคะ
อ่ะด่านสองไปด่านสองเร็วเร็ว
ไปด่านสองเร็วด่านสองเร็วเร็วเสียเวลาเร็วเร็วเร็ว
นะจ๊ะ เร็วเร็วเร็วนัชชา
ด่านสองเร็ว
มานัชชาหนูจะต้องกด
ด่านสอง
pop it ให้หมดภายในเวลาที่เร็วที่สุดเพราะเวลากำลังเดินอยู่เอากดเลยเร็ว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 นัชชาสู้สู้
เอาเร็ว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 
เฮ้
เร็ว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 
เอาแป้งเต็มหัวเลย
เร็วเร็วเอากดที่กดกดลงไปอย่าไปกดรูเดิม
กดเลยเร็วเร็วกดเร็วเร็วกดเร็วเร็วนัชชากดเร็วเร็วเวลากำลังเดินอยู่นัชชา
ทำไมกดช้าอย่างเงี้ยเร็วเร็ว
กดเร็วเร็วกดเร็วเร็ว
เออ
ผ่านไปสองนาทีแล้ว
อ้า
โอ้สองนาทีแล้วค่ะเสร็จยัง
เนี่ย
เร็วเร็วเสร็จแล้วเก่งมากครบแล้วนะคะไปด่านต่อไปกันเลย
เสร็จแล้วอ่ะ
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว ฮะ
อ่ะต่อไปหยุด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 
หยุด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 มา
อุ้ยประตูทำไมคะ
ประตูมันล็อกอยู่ค่ะอ่ะพี่พิมพ์เร็วทำไงดี
ประตู ทำไงดีอะ ประตูล็อกอยู่พี่พิมพ์มีอุปกรณ์ให้หนูสองอันระหว่างค้อนทุบประตูให้แตกหรือว่ากุญแจไขประตู เอาไหนดี
เอาอันนี้
เอากุญแจเหรอแน่ใจนะเลือกอันไหนให้เลือกอีกทีนึง
เอาค้อนไหมค้อนทุบประตูแตกเลยไง เชื่อคนง่าย
เชื่อคนง่ายมากเลยเอาเลือกเองเลือกเองอย่าไปยุ่งเขาเอา
เอาอะไรคะเอาอะไรให้เลือกกินเลย
อันนี้จ้ะ
กุญแจ
อ่ะใครใครใคร
อ้าวโอเค ไขเลย อ้าวเรียบร้อยแล้ว
เย้ถูกต้องเก่งมากค่ะ
เย้
มันนี้อะไรนะแบบนี้ด้วยนะประตู
ต่อไปเป็นด่านที่สี่นะคะนี่นะชา
นี่นี่นี่
นี่ด่านที่สี่คืออภิพิมพ์อธิบาย
นี่ นัชชาพี่พิมพ์มีขนมให้หนูกินหนูอาจจะหยุดกินก็ได้นะแต่ว่ามันจะเสียเวลามากเลยหรือว่าหนูเลือกที่จะไม่กินแล้วเดินไปต่อหนูจะได้รีบไปเจอเงินเร็วๆนัชชาเลือกอะไรคะ
เฮ้ยขนมอร่อยนะมัดนี่หนูชอบ
ไม่กินดีกว่า
เอาหนูชอบนะกินหน่อยสิ
นี่มัชเมลโล่เลยนะ
ฮะ
จะไปหาสมบัติ
อ้าวเก่งมาก
อ้าวไปเลย
ไปเลยอ่ะอ่ะต่อไปต่อไปนะคะโมโม่มาหานัชชาแล้วโมโม่จะขวางอยู่ไม่ให้นัชชาไป
โมโม่ไม่ให้นัชชาไปทำไงดี
จะต้องทำยังไงแยกนี้แยกนี้ พี่พิมพ์ลงมาเป็น
พี่พิมมีสองอย่างให้นัชชาระหว่างผ้าปิดตานัชชาจะไปทำอะไรก็ได้ปิดตาตัวเองหรือปิดตาโม่ก็ได้หรือว่านัชชาจะให้ขนมหมาเอาไหนดี ผ้าปิดตาเหรอ
เอาอะไรคะเอาอะไร
ถ้าขนมหมา
อ้าวทำไมล่ะทำไมถึงให้ขนมหมาล่ะนัชชา
เอาปิดตาไหมปิดตาหนูจะไม่เห็นโม่ไงเออวิ่งหนีโม่ไปไง
ปิดตาไหมปิดตาแล้วหนูจะได้ไม่เห็นโม่แล้ววิ่งหนีไปเลยไง
เอาไหม
ไม่เอาจะให้ขนมจริง
อ่ามาพี่พิมแกะ
อ้าวให้ทำไมอ่ะแล้วให้ละโมเขาจะไม่ตามหนูเหรอ ใช่ รู้ดีว่าโมหัวกิน
อ่ะเก่งมาก
อ่ะตอบถูกอ่ะไปให้โมไปเราไปเร็วระหว่าง
เร็วเร็ว
โมโม่เก่ง
โอ้ยเหนื่อยมากเลยตอนนี้นะคะ
แบบนี้
เหลืออีกห้านาที
โอ้ยเหลือเฟือเหลือเฟือ
ภารกิจต่อไปนะคะ
ภารกิจของนัชชาก็คือนัชชาจะต้องแกะในเนี้ยมันจะมีตุ๊กตาอยู่ข้างในนัชชาจะต้องแกะออกมาให้ได้ครบทุกอัน
นับ ตุ๊กตา
นับด้วยว่ามีกี่
แล้วก็นับด้วย
นับด้วยว่า
ตัว
ว่ามีกี่อันต้องตอบว่ามีกี่ตัวแกะออกมาลูกแกะออกมาเลย
มีกี่ตัว ใช่ใบให้ว่าอันนี้เปิดได้นะใบให้
แกะออกมาเลยลูกเอาออกมาสิมันเปิดได้เรื่อยๆลูก
ออกมาเลยออกมาเลย
ตัวเดียว
ไม่ใช่เอาออกมาก่อนสิลูกเร็วมันจะหมดเวลา
ไม่ใช่ มันมีเยอะมาก มันมีเยอะมากเร็วๆเอ
เออเห็นไหมล่ะ
อ
ออกออกออกมาอีกมีอีกไหม
เอามันมีอีกมันมีอีก
มีอีกไหมแกะดูสิ
มีอีกไหม มี
ไม่มี ไม่มี
ในเนี้ยในนี้ไม่มีอีกเหรอ
ในนี้มีอีกไหม
ดูสิ
ไม่มี
เอาไม่มีแล้วเอาไม่มีแล้วเหรอทำไมมันน้อยจัง
ไม่มีแล้ว
อ่ะนับนับอ่ะให้เขานับ
นับแล้วนับไม่ถูกมีกี่ตัว
นับให้ถูกมีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอา
ผิด <laughs> ต้องนับให้ถูกก่อนจนกว่าจะไปได้ค่ะ
นับให้ถูกก่อนนี่อ่ะตัวนี้ต่อกันอ่ะต่อกันก่อนให้เขาต่อกันก่อนต่อกันให้ได้ก่อน
ต่อกันต่อกันต่อกัน
ต่อกันให้ได้ก่อนเร็วเร็วเร็วโอ้โหภารกิจนี้ยากจริงเอาตั้งสิตั้งเอา
เราไปช่วยเขาสุดขีดเลยนะเนี่ยต่อต่อ
ต่อต่อ อ่ะ
อ่านับถูกยังนับถูกยัง
นับว่ามีกี่ตัวทั้งหมด
ห้าหกตัวแบบนี้
ไม่ได้นับสินับนับทีละอันนับ
หนึ่งสองสาม
มีกี่ตัวคะ
สองขัดสามตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีกี่ตัวนะ
เอาไป อ่ะใจเย็นๆตอบดีๆอ่ะนับนับ
หนึ่งอันนี้พี่
ไม่ต้องบอกว่าพี่นะ นับเดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้วนะ
จะหมดเวลาแล้วนะคะ
นับเอาใหม่หนึ่งสองสามนับ นับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง ทำไงดีอ่ะเอาใหม่หนึ่ง
ยังไม่ถูก
นัชชา
ยังไม่ถูกค่ะ
นับก่อนนับ
มานับเร็ว
หนึ่ง
สองสิ
สอง สาม
สามทั้งหมดมีกี่ตัว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พี่สาช่วยด้วย
นะคะกี่ตัวมีกี่ตัว
อ่ะนี่ป้ากวางทำให้ดูนะนัชชานี่โหช่วยสุดฤทธิ์เลยนะเนี่ย
เร็วอีกสองนาทีแล้วเร็วเร็ว
อ่ะนัชชานี่ หนึ่ง
เร็ว
นะ
ๆนับก่อน
สอง
สอง
สาม
สาม
มีกี่ตัว
ทั้งหมดมีกี่ตัว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูนับได้เท่าไหร่ตัว
เดี๋ยวจะไปตามหาสมบัติ
นี่ ถ้าเกิดว่าอันนี้พูดว่าเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะใหม่นะหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
มีทั้งหมด
สามตัว
เออ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
งูคะแล้วไหนสมบัติเราไม่เห็น
หาหาอยู่ที่พื้นลูกอยู่ที่พื้นไม่อยู่บนเตียงอ่ะเดี๋ยว อยู่ที่พื้นแถวเนี้ยลองหาดูละอ่ะเดี๋ยว
เร็ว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 อยู่ที่พื้นอยู่ที่พื้นอยู่ตรงไหนก้มมองสิก้มที่พื้นแบบว่าต้องก้ม
อยู่ที่พื้นหาดู
อยู่ในนี้หรือเปล่า
ไม่อยู่ไม่อยู่ในเก๊ะ
ไม่โอย
ไม่มีในเก็บไม่มีหาเร็วหาเร็ว
อยู่ในเก๊ะ เก๊ะก้มดู
หาเร็วตรงพื้น
ก้มก้มดูเร็วอยู่ตรงไหน
ที่พื้นที่พื้นที่พื้น
พื้นประตูไม่มีตู้ไม่มี
ไม่ไม่มีประตู
ที่พื้นหาเร็วหาเร็ว
ตกหาเร็ว
<laughs> ตรงนี้มีไหมดูตรงนี้นี่ช้าๆเนี่ยมาดูนี่มีไหมเร็วดู
มาดูตรงนี้ก่อนเร็ว ชี้กันใหญ่เลยเอาไหนไหน
ไม่มี มี
เออ
<laughs> ไหนเปิดสิใช่ไหม
เอาเปิดสีใช่ไหมหมดเวลายังเร็ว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 
เร็ว
เร็วเร็วเปิด
เร็วเร็วเหลืออีกสามสิบเอ็ดวิ
ใช่ไหม
ครึ่งนาทีเท่านั้น
จะเย้
เย้ ที่โอ้ยหมดเหนื่อยหมดมาเลย
เหลือสะเหลือสามสิบวินาที
โอ้โหเกือบไปนะชา
เนี่ยเหลืออีกยี่สิบวิโอ้ย
ในที่สุดได้รางวัลไปแล้
เย้
ว
เดี๋ยวมันไปติดไอ้ด่านนับ
เดี๋ยวเป็นเพราะอะไรคะ
ไม่คือเวลาเขานับอ่ะเขาจะแบบถ้าสมมติว่าสองสามตัวเขาเวลาถามว่ากี่ตัวเขาจะบอกห้าหกตัว
<laughs> นัชชา หนูต้องไปฝึกนับใหม่เกือบ
ไปฝึกนับใหม่นะคะ
เกือบไม่ทันเดี๋ยววันหลังมาแข่งใหม่นะ
หนูได้เงินแล้ว
เออได้เงินแล้วไปเลย
เย้หมดเวลาพอดีเลยค่ะ
ภารกิจสำเร็จค่ะ
ภารกิจสำเร็
ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
จ
ชอบไหมเล่นแบบนี้ชอบไหม
ชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
<laughs>